สวัสดีครับ พบกับอาจารย์กิติคุณ พลวันครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงรายสัปดาห์วันที่สิบถึงวันที่สิบหกนะฮะ ต่อจาก part ที่แล้ว นะฮะ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของปีมะโรงปีมะเส็งปีมะเมียปีมะแม่ว่า ดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรในวันที่สิบถึงวันที่สิบหกนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นงานเงินความรักนะฮะ งานเงินความรักประเด็นที่เป็นเรื่องอาจจะไม่สบายใจของแต่ละท่านนะฮะ นะฮะมาพูดถึงนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพระพิฆเนศนั้นต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับท่านสกกนกนุชนาคสุวรรณภานะครับ วันนี้ท่านมอบ น้ำหอมนะฮะ มีหลายแบบนะครับ นะ ทั้งหมดห้าสิบขวดนะครับห้าสิบขวดเพื่อที่นะฮะจำหน่ายแล้วนำ รายได้นั้นไปทำบุญสร้างพระพิฆเนศนะครับน้ำหอมเนี่ย ขวดละนะครับสี่ร้อยบาทนะครับขวดละสี่ร้อยบาทนะฮะ นะครับแต่ราคาส่งถ้าค่าจะส่งต่างหากนะครับนะฮะ ขวดละสี่ร้อยบาทนะครับวันนี้ท่านสกกนกนุชนาคสุวรรณภาบอกว่ามอบให้ผมมาห้าสิบขวดนะครับเพื่อนำไปจำหน่ายนะครับและจะนำรายได้นี้ไปสร้างสมทบทุนสร้างพระพิฆเนศนะครับรายได้สมทบทุนสร้างพระพิฆเนศนะครับ นะครับสวัสดีครับ นะฮะสำหรับท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อนะครับวันนี้เราเรานำรายได้ทั้งหมดมีห้าสิบขวดนะครับ นำไปสมทบทุนสร้างพระพิฆเนศครับนะฮะนะที่วัดพรหมรังสีนะครับมีหลายแบบทั้งหมดนะฮะ อันนี้ท่านซื้อไปก็ได้บุญด้วยนะครับนะฮะเพียงแค่ขวดละสี่ร้อยบาทนะครับวันนี้ขอบคุณท่านสกกนกนุชนาคสุวรรณภานะครับที่ท่านช่วยสนับสนุนมานะฮะ ก็อนุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับเพราะน้ำหอมนี้เราจะนำไป นะครับรายได้นั้นไปสมทบทุนสร้างพระพิฆเนศณวัดพรหมรังสีครับนะมีห้าสิบขวดขวดละสี่ร้อยถ้าขายหมดก็ได้ สองหมื่น ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ ก็อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับท่านสกกนกนุชนาคสุวรรณภา สวัสดีครับน้องตุ๊กตา นะฮะเราจะมาพูดเลยนะครับวันที่สิบถึงวันที่สิบหกว่าชะตาชีวิตของ ตั้งแต่ปีมะโรงปีมะเส็งปีเมียปีมะแม่นั้นเป็นอย่างไร สวัสดีทุกท่านนะครับคทาวุฒิทองทจิต อ่ะเริ่มเลยนะครับเรื่องของ ปีมะโรงก่อนเลย ว่าปีมะโรงนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ปีมะโรงนั้นเรื่องของไพ่การงานนั้นนะฮะ ได้ไพ่ราชาถือไม้เท้า ไพ่ราชาถือไม้เท้านั้นบ่งบอกว่าดวงการงานของคุณนั้นจะมีผู้ใหญ่ให้การส่งเสริมทำให้งานของเรานั้นเดินหน้าไปได้ด้วยดีนะครับเรื่องนะครับผลงานเลยชัดเจนเป็นที่ประจักษ์คุณยอมรับนะฮะทำให้เราทำงานอย่างมั่นใจเป็นที่สุด ส่วน นะครับ คนที่ทำงานส่วนตัวนั้นนะครับกิจการเริ่มก้าวหน้าเพราะเรามีการวางแผนใหม่คิดใหม่ทำใหม่ทำให้นะครับกิจการส่วนตัวนั้น work เป็นที่สุดครับนะฮะต้องหมั่นทำบุญทำทานนิดนึงนะครับหลายคนอยากทำได้ดีนะฮะแต่ไม่รู้จักทำบุญทำทานไม่รู้จักเป็นผู้ให้ก็ไร้ประโยชน์ครับนะฮะส่วนเรื่องของการเงินนะครับของปีมะโรงนั้นได้ไพ่สองเหรียญ การเงินนั้นมันมีสองเหรียญเนี้ยบ่งบอกว่านะฮะคุณมีรายจ่ายค่อนข้างจะมากนะครับคุณแม้ว่าจะมีเงินเข้าอย่างไรก็ต้องหมุนเวียนหมุนเงินตลอดเวลานะครับดังนั้นช่วงที่ สิบถึงสิบหก นั้นต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวเรื่องของการใช้จ่ายเงินอย่าใจอ่อนนะครับให้ใครหยิบยืมเงินไปก็หนี้สูญเลยต้องทำใจตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ต้องทำใจอย่างแรงเลยนะฮะ ส่วนวันเกี่ยวเรื่องความรักครับได้ไพ่เดอะซันนะฮะ ได้ไพ่เดอะซันบ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงความนะครับคนที่มี หวังเรื่องบุตรจะสมหวังนะครับนะฮะแฟนจะตั้งครรภ์อย่างเงี้ยยกตัวอย่างนะครับหรือผู้หญิงที่ต้องการมีลูกก็จะสมหวังและคนที่นะครับแอบลุ้นใครเขาจะมีใจให้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นนะครับต้องบอกนิดนึงว่าเป็นเรื่องของการ ชี้แนะแต่ไม่ได้ชี้นำนะครับก็เพราะว่าสิ่งที่เราจะได้ดีหรือไม่นะหนึ่งเช่นถ้าการรวยเราก็ต้องขยันขันแข็งนะครับหมั่นทำบุญทำทานแล้วก็ดำเนินชีวิตอย่างมีสตินะครับนะก็จะทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดีฮะ ต่อจากปีมะโรงเลยนะครับ มาสู่ปีมะเส็ง มาดูนะครับว่าปีมะเส็งนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ ปีมะเส็งไพ่การงานนั้นเป็นอย่างไรครับนะไพ่การงานนั้นคุณได้ไพ่ The Hierophant นะครับ ด้วยไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าเรื่องการงานของคุณนั้นนะครับดวงชะตาของคุณนั้นแม้ผลงานจะดีแต่คุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องมนุษยสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเราควรจะต้องมีมากกว่านี้นะครับต้องเป็นคนที่ยิ้มแย้มพูดจาโอภาปราศัยมิฉะนั้นเพื่อนจะเข้าใจผิดทำให้เรามีปัญหาปีนเกลียวกันรวมทั้งกับเจ้านายด้วยดังนั้นคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังแม้ว่าคุณจะทำงานดีอย่างไรก็ต้องรู้จักเข้าหาคนบ้างนะครับพูดคุยกันบ้างมิฉะนั้นคุณก็จะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานและเจ้านายครับส่วนคนที่ค้าขายนั้นบางประเภทนั้นถือว่าดีอย่างเช่นขายสังฆภัณฑ์เนี่ยถือว่าโชคดีดวงถูกโฉลกแต่คนที่ทำงานหวือหวาบางอย่างมาสิ่งธุรกิจส่วนตัวที่หวือหวานั้นคุณจะค่อนข้างหัวหมุนมีปัญหาเข้ามาสมหัวแต่ยังดีนะครับเหมือนมีพระเข้ามาช่วยทำให้คุณแก้ไขได้ครับนะฮะสำหรับคนปีมะเสง นะฮะปีมะเสงดูงานเสร็จแล้วก็ต้องมาดูเรื่องของเงิน เงินนั้นได้ไพ่อะไรครับได้ไพ่ The Empress ด้วยไพ่ The Empress นั้นนะครับเรื่องเงินนั้นคุณจะมีโชคเข้ามาอยู่นะครับโดยเฉพาะจากเพศตรงข้ามทำให้สภาวะการเงินของคุณคล่องมือขึ้นครับไม่ติดขัดเหมือนดังแต่ก่อนนะฮะคุณจะมีจังหวะชีวิตที่ดีส่วนคนที่เล่นหุ้นไว้นะครับก็ถือว่าการเงินยังคล่องมืออยู่นะครับแม้ไม่ใช่ไพ่การเงินโดยตรงนั้นก็ยังถือว่ายังมีโอกาสที่ดีๆเข้ามานะฮะทำให้เรานั้นนะครับมีเงินรุ่นเอ่อลื่นปูดลื่นปูดครับ รุ่นปื๊ดนะฮะพูดผิดนะฮะ ต่อมาครับ นะครับ เรื่องความรักครับได้ไพ่อัศวินถือเหรียญ ด้วยไพ่อัศวินถือเหรียญนั้นบ่งบอกว่าคุณจะต้องระมัดระวังนิดนึงจากเรื่องจุกจิกเรื่องเล็กน้อยจะทำให้คุณนั้นมีความขัดแย้งกันกับ ใครครับกับคนรักนะฮะและต้องหนักแน่นนะครับและรวมทั้งมีการแบ่งปันเวลาให้กันอีกทั้งทัศนคติที่เคยมีปัญหามีความขัดแย้งกันนั้นคุณต้องปรับนะครับอย่าเป็นคนจู้จี้จุกจิกเรื่องเล็กเรื่องนิดเดียวก็ทำเป็นเรื่องใหญ่มิฉะนั้นคู่รักจะดูเบื่อหน่ายสุดๆนะฮะก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งครับนะฮะก็สองราศีก็ไปแล้วนะฮะขอขั้นนิดนึงนะครับวันนี้เนื่องจากว่าเราจะมีการจัดสร้างพระพิฆเนศวันนี้ได้รับการนะฮะอนุโมทนาบุญจากคุณกระโดดรุดนาสวนภาอดีตสกเขตดอนเมืองนะครับท่านมอบน้ำหอมมาให้จำหน่ายห้าสิบขวดนะครับขวดละสี่ร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับท่านใดที่สนใจซื้อได้บุญด้วยนะครับวันนี้เราจะนำรายได้ห้าสิบขวดเนี้ยไปร่วมสมทบทุนสร้างพระพิฆเนศครับนะฮะนะครับ เอ๊ะพูดเกี่ยวเรื่องบุญเงียบกริบเลยแต่ดูดวงนี่มากันเพียบ <laughs> นะฮะมะเสงแล้วนะครับ มาสู่ปีมะเมียครับ ขอบคุณนะครับตั้มที่แชร์ นะฮะมาดูไพ่การงานก่อนเลยนะครับสำหรับคน ปีมะเมียใช่ไหมฮะ ได้ไพ่อัศวินถือถ้วยงานของคุณชิวๆครับสบายสบายนะครับเป็นงานที่ค่อนข้างจะไม่ต้องเครียดมากนะครับผลงานของคุณดูเหมือนมีจังหวะที่ดีมีโชคช่วยด้วยทำให้คุณนั้นเลิศครับประสบความสำเร็จอย่างน่าพึงพอใจบางสิ่งบางอย่างที่เคยเป็นอุปสรรคนั้นคุณก็สามารถแก้ไขทำให้มันผ่านพ้นไปได้นะฮะดังนั้นไม่ต้องกังวลใจไปครับนะฮะส่วนคนที่ทำงานส่วนตัวนั้นกิจการนั้นดูรื่นไหลนะครับนะฮะสามารถเจรจาพาทีประสบความสำเร็จอย่างน่าพอใจในทุกวินาทีและทุกนาทีที่มีคำพูดการเจรจาติดต่อกันการปฏิสัมพันธ์นั้นก็ถือว่าเป็นการพูดจาที่เข้าใจกันได้ดีนะครับคุณจะมีหลักการพูดที่ดีทำให้การค้าขายการเจรจาประสบความสำเร็จอย่างน่าพึงพอใจเป็นที่สุดครับนะฮะสำหรับปีมะเมีย นะฮะมาดูเรื่องของนะครับการเงินการเงินนั้นไพ่ The Tower นะครับต้องระมัดระวังนิดนึงคุณจะอาจจะมีการซ่อมแซมบ้านนะครับซ่อมแซมรถระวังการเดินทางอาจจะให้คุณมีเรื่องเสียเงินนะครับรถเฉี่ยวชนต่างๆพวกนี้คือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังเป็นที่สุดนะครับดังนั้นจะทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเป็นคนใจร้อนต้องช่วงนี้ดูเหมือนคุณใจร้อนวู่วามไปนิดนึงทำให้มีปัญหานะครับต้องเสียเงินโดยไม่ใช่เหตุเช่นเดียวกันครับนะ ส่วนเรื่องความรักครับได้ Page of Cups ถือว่าเป็นไพ่ที่ใช้ได้เกี่ยวเรื่องความรักนะครับคนที่แอบลุ้นใครเขาเริ่มมีใจให้แล้วคุณจะดูให้เขาพูดจาดีโอภาปราศัยด้วยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่จะทำให้คุณมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตหลั่นล้าหลั่นล้านะครับนะฮะ มาดู ราศีเอ่อโทษครับปีนักษัตริย์มะแม่ มะแม่ไพ่การเงินคืออะไรครับ ไอ้การงานครับไพ่ High Priestess ราชินีพระจันทร์นะฮะ ไพ่ราชินีพระจันทร์นั้นบ่งบอกว่า งานของคุณนั้นแม้ว่าจะประสบความสำเร็จแต่คุณต้องระมัดระวังนิดนึงโดนเพื่อนร่วมงานอิจฉาโดนแทงข้างหลังยับปังปังปังไอ้ฉึกฉึกฉึกพูดผิดนะฮะทำให้เราค่อนข้างเครียดวิตกกังวลคิดมากคิดโน่นคิดนี่คิดตูมคิดตามคิดไปเรื่อยเปื่อยนะส่วนคนที่ค้าขายอะฮะคนที่ทำงานส่วนตัวนั้นนะครับการดำเนินธุรกิจนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงดังนั้นต้องระวังเรื่องคำพูดครับไม่ใช่ว่าเราได้งานมาแล้วเนี่ยไปทับถมคนเขาคือสิ่งที่คุณต้องระมัดระวังครับโดยไพ่ High Priestess พวกที่ทำร้านอาหารผับบาร์ต่างๆเนี่ยถือว่ากิจการ work ครับนะฮะ ต่อมาครับเรื่องของการเงินได้ไพ่ The Emperor นะครับ นะสำหรับคนปีมะแม่ช่วงวันที่สิบถึงที่สิบหกได้ไพ่ The Emperor บ่งบอกว่านะครับ บ่งบอกว่าดวงของคุณนั้นนะฮะในไพ่ The Emperor นั้นคนปีมะแม่นั้นนะครับมีจะมีโชคลาภจากแดนไกลนะครับการเจรจาหรือทำให้ได้เงินนะครับคนที่คาดหวังในเรื่องเงินเรื่องทองนั้นจะมีเงินเข้ามาก้อนโตบึ้มแต่บางทีมันเหมือนว่า เราก็ต้องนั่นวัดใจกันด้วยนะครับนะฮะวัดใจกันด้วยก็จะทำให้คุณนั้นหายเครียดวิตกกังวลมีเงินที่หมุนได้คล่องมากขึ้นนะครับนะคนปีมะแม่ส่วนเรื่องความรักครับด้วยไพ่สี่ไม้เท้า ด้วยไพ่สี่ไม้เท้านั้นหมายถึงว่าคุณต้องให้เวลากับคนรักมากกว่านี้สักนิดนึงไม่ใช่ทุ่มเทเวลาไปกับเรื่องของงานหรือ นะครับการสังสรรค์เรื่องมากเกินไปเพราะไม่ฉะนั้นคนรักคุณจะเบื่อหน่ายน้อยใจนะครับคือสิ่งนี้คือคุณต้องระวังส่วนที่แอบลุ้นใครชอบใครนั้นเขามองเราดูเป็นแค่เพื่อนนั้นคงต้องทำใจสักนิดหนึ่งนะครับถ้าจะแอบชอบใครรักใครนะฮะก็จบนะครับสี่นักษัตริย์นะครับเริ่มตั้งแต่อะไรฮะปีมะโรงปีมะเส็งปีมะเมียและปีมะแม่ ท้ายสุดสุดท้ายนี้ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆนักษัตริย์นะครับขอให้มีความสุขมากๆคิดสิ่งใดก็ขอสมหวังดังใจคิดคิดเงินได้เงินคิดทองก็ต้องได้ทองคิดถึงเรื่องความรักก็มีความรักที่ยั่งยืนมีความสุขรวมทั้งครอบครัวอบอุ่นเฮงเฮงรวยๆตลอดปีและตลอดไปครับสวัสดีครับ